น้อง Prim มาแล้ว น้อง Prim คะ
ว่าไง ใครอยากเจอคิวยกมือขึ้
แม่อยากเจอค่ะ
น จะขอก็รีบขอ
อะไรคะที่เมืองทองธานีค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอคะ
อ่าใช่ วันอาทิตย์ที่ หก มีนาคมนะคะ ไปเจอเพื่อนๆนอกจากช่องน้อง Prim แล้วก็จะมีช่องอื่นๆเยอะแยะเลยใช่
นะโม
มีน้ำโม มีน้องแตมมีพี่ฟิล์มพี่ฟิลย่า
วันใหม่
ฮะ
น้องวัน
น้องวันใหม่ไม่มีลูก มีพี่พลอย มี โอ้เยอะอีกพูดไม่หมดนะคะ เยอะมากแล้ว Prim จะไปวันอาทิตย์ที่ หก มีนาเวลาบ่ายโมง
ใครอยากไปไปเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้คะบอกวันเวลาก่อนค่ะ น้อง Prim จะไปวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคมเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามเท่านั้นนะคะ
ค่ะ โอเคเดี๋ยวจิ๋วจะบอกค่ะวันมีหกที่มีนาหาเราจะรวยแล้ว พอเรามีนาพอเรามีนา พวกเรากินเองได้
ขอสาระนิดนึง เขาไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยเขาจะไปเจอน้อง Prim ได้ยังไง หัวเราะกันอยู่เนี่ย นี่จะมีของไปแจกนะคะ
จะแจกนี่ค่ะแล้วก็มีมีอีกหลายชิ้นค่ะก็
นี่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  no no ไม่ใช่ค่ะ
จะจะแจกนี่ค่ะ
ไม่ใช่ นี่เดี๋ยวแจกจริงหรอก ยี่สิบคนแรกที่เจอน้อง Prim ที่งานที่บูธ ที่เจอที่บูธนะคะ ยี่สิบคนแรกที่เจอที่บูธ
ยี่สิบนะคะ
เดินเข้ามาทางน้อง Prim เลย แล้วน้อง Prim จะแจกเข็มกลัดค่ะ ยี่สิบ อัน
เอาไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะเข็มกัดเขากัดเบาๆเขาไม่กัดแรงอย่างที่ท่านชมคิด
เข็มกลัดเสื้อค่ะ ไม่ใช่เข็มกลัดงาน
เจ็บ
อย่าลืมนะคะ ยี่สิบ คนแรกเจอที่บูธ Seiya shop นะ
อร่อยจังเนื้อแม่
บ่ายโมง จะให้เข็มกลัด ยี่สิบ คน
โอเคมั้ยคะ
อืม
เราเราระหว่างเราเดินเข้าบูธแล้วก็มีเด็กตะโกนทักแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ต้องไปที่บูธก่อนเลย ต้องแจกกันที่บูธตามกติกา เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเกิดมีเด็กมารอหน้าปากซอยเราก็ต้องแจกเลยสิคะ
เอิมคือว่าแต่ว่าถ้าเกิดเรานอกบูธแต่ว่ายืนอยู่นอกหนึ่งเก้าได้ไหมคะ
หนึ่งเก้าได้ก็คือในบริเวณนั้นนะคะ บริเวณของบูธเขาก็ได้
สองเก้าได้ไหมคะ
เอองั้นไม่แจกแล้วค่ะ ไม่แจกแล้วค่ะ ยากมาก เรา เราเลิก
และสี่เก้าอะคะ
เราเลิกเราไม่แจกแล้วนะคะ
ไม่แจกค่ะแคมอน
อ่า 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 แม่พูดเล่น ก็คือเอาเป็นบริเวณงาน เดี๋ยวคุณแม่เป็นคนตัดสินเองนะคะ แล้วก็ อ่า ต่อไป มากกว่านั้นอีก คือจะเอาหนังสือ
หนังสือไปแจก
ใช่ หนังสือชวนเด็กจิ๋วไปชิลเอาท์ที่เราเขียนกันขึ้นมาใช่ไหมคะ
เอาแค่มูค่ะแล้วมีใครอยากได้ไหมคะเนี่ย
อ้าว มีคนอยากได้ไหมคะ จะเอาไปห้าเล่มนะ แล้วเดี๋ยวยังไม่ได้ ยังไม่บอกว่าจะแจกกติกาเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังที่งานละกันนะคะ
อ่านชมต้องไหมคะแต่หนังสือนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
ไม่ธรรมดาไงคะ
เพราะว่าพอเปิดมาท่านชมจะอึ้งค่ะ
ต้องยังไงคะ
เพราะว่า พอเปิดมาหน้าแร นะเด็ก
ปลื้มยังไงคะ
เด็กจิ๋วจะปั๊มไว้ด้วย
อ๋อจะปั๊ม
ยังปิดความลับจะเซ็นชื่อแบบนี้ไว้ด้วย
จะเซ็น อ๋อเขาจะแจกลายเซ็นด้วย หนังสือชวนเด็กจิ๋วไป
อืม
chill out พร้อมลายเซ็นห้าเล่มนะคะ เดี๋ยวไปแจกที่งานเลยช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
<laughs> พูดเหมือนน้องน้ำโมที่ไปดูตอนหางนางเงือกเนี่ย
ไม่มี
<laughs> เมื่อกี้เพิ่งกดดูกัน โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะวันอาทิตย์ที่หกมีนาบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
ค่ะ เย้
บูธ Seiya shop นะคะ Impact เมืองทองฮอแปดเอ้ยฮอแปดค่ะฮอแปด
ลา ไป ลาไปก่อนนะคะ อ้าวแค่มูลว่าแต่ว่าเขาให้เราไปทำอะไรคะ นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ด็อกเตอร์กอนนะคะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย